ในช่วงเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะ ใครหลายคนก็กำลังมองหาสถานที่ท่องเที่ยววันนี้มีมาแนะนำค่ะ จะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปดูความคึกคักของนักท่องเที่ยวนะคะ ที่ทุ่งดอกทานตะวันใน 2 พื้นที่นั่นคือจังหวัดลพบุรี และก็จังหวัดพิษณุโลกค่ะ ที่จังหวัดลพบุรีนะคะ จัดงานเทศกาลท่องเที่ยวทุ่งทานตะวัน ณเขาจีนแลประจำปี 2566 ค่ะ ที่สนามกระโดดร่ม ท่าเดื่อ ตำบลนิคมสร้างตนเอง อำเภอเมืองจังหวัดลพบุรี งานจะจัดไปจนถึงวันที่ 7 มกราคม 2567 เลยค่ะ เพื่อให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวทุ่งทานตะวัน ณเขาจีนแลแห่งนี้ได้กลับมาเป็นที่รู้จักเช่นในอดีต หลังศูนย์สงครามพิเศษ และสำนักงานเกษตรจังหวัดลพบุรีดำเนินการมากว่า 30 ปี และเป็นทุ่งทานตะวันแห่งแรกของประเทศไทย จนเป็นที่รู้จักทั้งในและต่างประเทศ ปัจจุบันได้เพิ่มกิจกรรมให้น่าสนใจมากยิ่งขึ้น เพื่อเป็นการยกระดับการท่องเที่ยว เช่น กิจกรรมขี่ม้าชมทุ่งทานตะวัน นั่งรถไฟ ขับรถ ATV การแข่งขันรถจักรยานยนต์วิบาก กิจกรรมไนท์คาวบอย ตลอดจนการกางเต็นท์พักแรมค่ะ
ครับนอกจากที่จังหวัดลพบุรีแล้วนะครับ มาต่อกันที่จังหวัดพิษณุโลกครับที่ทุ่งทานตะวันที่อำเภอวังทอง ขณะนี้ก็บานเหลืองอร่ามครับสวยงามเต็มพื้นที่ 10 ไร่ริมแม่น้ำวังทอง ทางด้านของทิศใต้ของตลาดวังทอง เทศบาลตำบลวังทองนะครับก็ได้มีการเตรียมเปิดให้นักท่องเที่ยวได้ชมทุ่งทานตะวัน ในวันที่ 27 ธันวาคมนี้ ไปจนตลอดเดือนมกราคม 2567 ปีหน้านะครับ แต่ช่วงนี้ครับสามารถไปชมแล้วก็ถ่ายภาพกับแปลงดอกทานตะวันนะครับหรือว่าดอกคอสมอสนะครับแล้วก็ดอกดาวเรือง ที่กำลังเบ่งบานอย่างสวยงามครับจนกลายเป็นจุดเช็คอินที่สวยงามอีกแห่งหนึ่งที่จังหวัดพิษณุโลก ทุ่งทานตะวันแห่งนี้นะครับเทศบาลตำบลวังทองครับจัดขึ้นต่อเนื่องเป็นปีที่ 9 แล้วครับเพื่อเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ทั้งยังเป็นการเปิดโอกาสให้นักท่องเที่ยวได้อุดหนุนเศรษฐกิจของชุมชนอีกด้วยครับ